สงสารพี่สาวแล้วหลานก็เครียดจนไม่สบายค่ะ ลูกลุงพลคนโตอ่ะเครียดจนไม่สบายก็สงสารพี่ค่ะ ถ้าลุงพลเป็นคนร้ายตัวจริง แม่จะไม่เสียใจค่ะ แต่ถ้าเขาโดนจับแพะ ถ้าเขาไม่ใช่คนร้ายตัวจริง แต่ว่าเนื่องจากเอ่อพยานแวดล้อมหรือหลักฐานอะไรต่างๆ ที่แบบว่าเหมือนว่าเขาจะใช่เอ่ออะไรแบบนั้นแหละค่ะ และทำให้เขาต้อง
ความสงสารนั้น มันหายไปไหน มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มันหายไปเพราะอะไร ยืนยันไม่ใช่เหรอ ว่าไม่เป็นไปอย่างนั้นแน่ๆนะ คิดว่าคงไม่เป็นไปอย่างนั้น แล้วมันเป็นทุกวันนี้มันเป็นไปยังไง ทุกวันนี้มันเป็นไปตาม <coughs> คือมันออกมาอย่างนี้ได้ยังไง คือก่อนหน้านี้ตอนที่เกิดเรื่อง ยืนยันออกมาเองว่า ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ แต่ตอนนี้กลับชี้ตัว ชี้ตัว ยืนยัน นอนยัน ฮะ แล้วอะไรอีก บอกว่า ไม่เป็นไปอย่างนั้นแน่ๆ ไม่โดน ไม่โดนจับแพะแน่ๆ แล้วถ้าโดนจะไป ไปเป็นพยานให้เอง กูจำได้ว่า กูจำได้ว่าวันที่หมายออกนะ ถ้าหมายออกมึงจะไป นะ บอกว่าสงสารหลาน หลานต้องป่วย เครียดป่วย ความสงสารหลานมึงหายไปไหน ใช่ไหม ไม่เพียงแต่มันครับ ไม่เพียงแต่มัน มีอีกราย เดี๋ยวให้ดูอีกรายนะครับ
ด้วยกันตลอดเนาะแต่ในวันวันที่สิบเอ็ดก็อยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ
อยู่ในพิกัดในสายตาของชาวบ้าน ลองฟังเสียงป้าถอนดูหน่อยฮะ
เขาบริสุทธิ์อยู่แล้วค่ะแต่ว่ามั่นใจจริงๆแล้วว่าเขาไม่ใช่คนจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ โอ้ก็อยู่ด้วยกันตลอดเนาะแต่ในวันวันที่สิบเอ็ดก็อยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ ค่ะ วันที่สิบสองก็ยังไปด้วยกันอีกแล้วมันจะไปตอนไหน โอ้มันยาก ก็มันอยู่เครือข่ายเดียวกันนะไม่เห็นเขาจะปลีกตัวออกไกลเราเลยนะ สงสารค่ะ
เห็นตำรวจไปล้อมบ้าน
ค่ะ
เห็นภาพนั้นแม่รู้สึก
โอ้เศร้ามากเลย ไม่น่าทำแบบนี้เลยเนาะ
ครับคุณผู้ชมฮะเอาล่ะ
อีนี้ก็อีกอีกตัวนะครับ อีนี้ก็อีกตัว สิบเอ็ดอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ สิบเอ็ดอยู่ด้วยกันตลอด สิบสองก็ไปด้วยกัน เออ ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดทั้งสิบเอ็ดทั้งสิบสองนะครับ มองเห็นกันไม่ได้ห่างหายไปไหน แล้วก็สงสารลุง ความสงสารนั้นมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มันหายไปได้ยังไง แล้วก่อนหน้านี้มั่นอกมั่นใจ ฮะ บอกว่าอยู่ด้วยกันตลอดทั้งสิบเอ็ด สิบสอง มั่นอกมั่นใจว่าไม่ใช่ตัวเขาแน่ๆ ความมั่นใจตรงนี้ <coughs> มันหายไปได้ยังไง อะไรดลจิตดลใจ ให้ต้องเปลี่ยนคำพูด ให้ต้อง